รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ. 1. ศาสตราจารย์พิเศษ วิศิษฎ์ วิศิษฎ์สรอรรถ 2. ว่าที่ร้อยตรีธนกฤต จิตอารีรัตน์ 3. นางสาวจรวยพร พงษาวศรีกุล 4. นายสุทัศน์ เงินหมื่น 5. นายธีรทัศน์ เตียวเจริญโสภา 6. นายชวลิต วิชยสุทธิ์ 7. นายทศพร เสรีรักษ์ 8. นายประเดิมชัย บุญช่วยเหลือ 9. นายสมบัติ บุญงามอนงค์ 10. นายเอกชัย ชัยนุวัฒน์ 11. นายกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ 12. นายวีรกร คำประกอบ 13. นายศิระ เจนจาคะ 14. นายอาดีรัน อาลีอิสฮะ 15. นายสมบัติ อัมนาคะ 16. นายกองตรี อาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณ 17. นางสาวเพชรดาว โตมินา 18. นายสุประชัย ใจสมุทร 19. พลเอกกฤษณะ บวร รัตนารักษ์ 20. นายรังสีมันโรม 21. นางสาวพรเพ็ญ คงขจรเกียรติ 22. นางสาวสิริภา อินทวิเชียร 23. นายสมชาย หอมละอ 24. นายสัมพันธ์ แป้นพัฒน์ 25. นางอังคณา นีละไพจิตร
ขอเชิญกำหนดระยะเวลาแปรยติครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมอรรถกรศิริลัทธยากรบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐฉะเชิงเทราขอเรียนเสนอระยะเวลาแปรยติ7วันครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ที่ผู้รับรองถูกต้องนะครับ